มงมงมงเท่งมงไอ้เท่งมันชวนกะร่วนร่วนไปกับมัน ข่าวดีมาแล้วครับช่วยผู้พิการคนละ หนึ่งพัน ในช่วงโควิด สิบเก้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบารมีคนจนคนเดิมล่าสุดเลยนะวันนี้สามสิบเอ็ดมีนาคมมีข่าวดีมาบอกพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องของคนพิการหรือผู้พิการนะครับ ที่หลายๆท่านเนี่ยนะได้มีการเคยสอบถามบารมีคนจนกันเข้ามาว่าผู้พิการเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้างเนี่ย เดือดร้อนเหมือนกันนะ และก็เบี้ยผู้พิการเนี่ยที่เคยได้รับเนี่ย ไม่เพียงพอแล้วณบัดนี้เนี่ยมาตรการนี้นะครับในการช่วยเหลือผู้พิการคนละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะ ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหพี่น้องเดี๋ยวบารมีเนี่ยจะพาไปชมข่าวนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมกันนั้นบารมีคนจนนะครับอยากจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องบารมีคนจนอยู่นะครับ ก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้มากๆเลยนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็จะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ ก็ในเรื่องนี้นะได้พาดหัวไว้ว่าช่วยผู้พิการรายละ หนึ่งพัน เคาะมาตรการช่วยผู้พิการช่วงโควิด จ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทพักชำระหนี้อีกหนึ่งปีโอ้โหครับพี่น้องถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะอ่านข่าวนี้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบารมีคนจนจะแทรกลิงก์ข่าวไว้ในด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่ะนะครับพี่น้องเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมนางสาวรัชดาธนาดิเรก ซึ่งก็คือบุคคลที่อยู่ในภาพนั่นเองนะครับ ท่านเนี่ยเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่า นายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการแห่งชาตินะครับ ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีมติเห็นชอบ สี่ มาตรการช่วยเหลือโอ้โหพี่น้องครับได้รับการช่วยเหลือถึง สี่ มาตรการกันเลยทีเดียวครับสำหรับผู้พิการอันเนี้ยก็เรียกได้ว่ารอคอยกันมานานแสนนานนะเมื่อครั้งก่อนก็รอคอยเบี้ยผู้พิการ สองพัน นะครับผมตรงเนี้ยได้มีการช่วยเหลือถึง สี่ มาตรการเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าว่า ไคลแม็กเนี่ยมันจะอยู่คนที่รายละ หนึ่งพัน นี่แหละท่านจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจและจะต้องทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับในมาตรการที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการมีการลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับถึงสองล้านกว่าคนทั่วประเทศไทยเนี่ยนะที่ถือบัตรอยู่เนี่ยก็จะได้ไปเลยนะรายละ หนึ่งพัน บาทครับตรงนี้ครับพี่น้องให้เพิ่มไปจากเบี้ยผู้พิการที่ท่านเนี่ยได้ทุกเดือนอยู่แล้วโดยท่านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดนะครับผมเงินเนี่ยจะโอนตรงเข้าไปในบัญชีในเดือนเมษายนนี้นะครับผมโอ้โหก็คือปกติเนี่ยได้แปดร้อยเดือนเมษาเนี่ยได้แปดร้อยแล้วก็ยังได้เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับก็กลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับอืมโดยเงินในตรงส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมได้มาจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนั่นเองครับซึ่งการโอนเงินเนี่ยก็จะโอนผ่านทางกรมบัญชีกลางโอนตรงให้เข้าในบัญชีของท่านได้เลยนะครับในเดือนเมษายนนี้ซึ่งท่านไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรอเช็คเงินเข้าอย่างเดียวเดี๋ยววันที่ที่เงินเข้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวบารมีคนจะจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็น่าจะเข้าเนี่ยใกล้เคียงกับพวกที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับตรงนี้นะครับอ่ะก็น่าจะได้เข้าใกล้ๆเคียงกันนะพี่น้องนะอ่ะก็ถ้าหากว่าตรงนี้เป็นมาตรการที่หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องคนพิการเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับพี่น้องครับโอเคเนาะก็สำหรับในมาตรการที่สองครับก็คือช่วยคนพิการอีกเช่นกันนะครับโดยช่วยในเรื่องของพักชำระหนี้ครับให้กับกองทุนการกู้เงินต่างๆเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนับจากเดือนเมษา มีจำนวนลูกหนี้ หนึ่งจุดสามสี่ แสนราย มูลหนี้ สามจุดแปด พันล้านนะครับ ปกติเนี่ยผู้พิการจะกู้เงินเนี่ยก็จะกู้เงินจากกองทุนนะครับ ตรงนี้เขาก็พักชำระเนี่ยเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ คือท่านเนี่ยจะไม่ต้องส่งรายเดือนอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งก็จะพักเอาไว้ก่อนนะ พักเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครับ เริ่มพักเนี่ยในเดือนเมษายนนี้ งวดเดือนเมษายนเนี่ยท่านก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ผัดไป หนึ่ง ปีครับ พี่น้องครับ อันเนี้ยก็ช่วยผ่อนเบาภาระของพ่อแม่พี่น้องผู้พิการได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับมาตรการนี้ครับ ต่อไปนะครับก็คือมาตรการที่สามนะ มาตรการที่สามก็จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท จากปกติเนี่ยนะครับจะได้ แปดร้อย จะเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้กับผู้ที่พิการทุกคนทั่วประเทศไทย สองล้านคนทั้งหมดนะครับ แม้ว่าท่านเนี่ยไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านเนี่ยก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ขอย้ำชัดเลยนะ ถึงท่านว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้พิการ ถ้าหากว่าได้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน ท่านก็จะได้รับเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือมาตรการที่สาม เตรียมที่จะให้ หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน แต่ หนึ่งพัน แรกเนี่ยท่านได้เดือนเมษานะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันยังวิกฤตอยู่ท่านก็จะได้รับเพิ่มอีกในเดือนพฤษภานะครับ แล้วก็ต่อไปในเดือนมิถุนาเพิ่มเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ครับก็น่าจะให้ความกระจ่างชัดกับพ่อแม่พี่น้องได้แล้วนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับอีกอันนึงนะ อีกอันนึงก็คือเป็นมาตรการที่สี่ มาตรการสุดท้าย ก็คือมีการให้อนุกรรมการเนี่ยปรับระเบียบการกู้เงินของกองทุนนะครับ กองทุนของผู้พิการเนี่ยให้ผู้พิการกู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยระยะเวลาปลอดการชำระหนี้ หนึ่ง ปี วงเงิน สองพัน ล้านบาทตรงนี้ ซึ่งก็เตรียมที่จะให้เงินกู้กับผู้พิการแล้วนะครับ พี่น้องครับ โดยปลอดดอกเบี้ยด้วย ไม่ต้องมีคนค้ำ ถือว่าเป็นนโยบายมาตรการที่สุดยอดไปเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับอันเนี้ย แต่ถ้าว่าหลายๆท่านที่เป็นผู้พิการเนี่ย บารมีคนจนเนี่ยจะพาไปชมต่อจากนี้นะ นั่นก็คือสิทธิประโยชน์ที่มีมากกว่ามาตรการช่วยเหลือ มาตรการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นมาตรการที่เป็นระยะสั้น หนึ่ง ปี สอง ปี แต่ทว่าในการให้ความช่วยเหลือจากทางภาครัฐเนี่ยท่านเนี่ยได้รับตลอดชีวิตนะครับ จะมีอยู่ เก้า อย่างนะ เดี๋ยวบารมีคนจนเนี่ยจะพาไปชมกันนะครับ ก็สำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้พิการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะก็ได้มีการบัญญัติไว้นะครับเก้าประการนะได้แก่ หนึ่งนะครับความพิการคนพิการทุกคนเนี่ย ที่มีสมุด และก็บัตรประจำตัวผู้พิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยผู้พิการคนละแปดร้อยต่อเดือนได้นะครับ อันเก่าเนี่ยเป็นห้าร้อยแต่ตอนนี้มีการเพิ่มแล้วเป็นแปดร้อยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือแปดร้อยบาทนะครับ เฉพาะผู้พิการที่ไม่มีรายได้เพิ่มนะครับจึงมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละห้าร้อยบาทจากนั้นคนพิการที่อายุสูงตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป จะได้รับทั้งเบี้ยความพิการและเบี้ยสูงอายุนะครับรับรวมๆกันแล้วเนี่ยได้ประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็น่าจะมีการให้เบี้ยความพิการให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ทุกท่านทุกคนที่เป็นผู้พิการเนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วนะพี่น้องนะ ต่อไปครับมาฟังกันต่อสิทธิประโยชน์ที่สองนะครับก็จะมีการให้บริการการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนการทางการแพทย์นั่นเองนะครับ สิทธิประโยชน์ที่สามก็คือบริการจัดการศึกษา จะมีการจัดการเรียนการสอนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้พิการเนี่ยจนถึงระดับปริญญาตรีเลยทีเดียวครับ สิทธิประโยชน์ที่สี่นะครับผมก็คือเป็นการบริการจ้างงานคนพิการนะครับก็ตามระเบียบกระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะต้องมีการจ้างงานของคนพิการเนี่ยให้เข้าไปทำงานตามหน่วยงานอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ อ่ะนี่นะครับผม สิทธิประโยชน์ที่ห้าครับต่อกันเลยบริการสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐเอ่ยเอกชนอะไรต่างๆเอ่ยโรงเรียนเอ่ยสถานที่ราชการก็จะต้องมีการทำบันไดสโลปนะครับทำทางลาดชันสำหรับผู้ที่พิการทำลิฟต์สำหรับผู้พิการนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ผู้พิการเนี่ยจะต้องได้รับนะครับ สิทธิประโยชน์ที่หกนะครับนั่นก็คือมีบริการเงินกู้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือจะมีกองทุนออกมาให้เงินกู้กับท่านนะ สิทธิประโยชน์ที่เจ็ดนะครับก็คือบริการสวัสดิการทางสังคมครับ คนพิการเนี่ยนะเขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ ต่างๆนะครับอย่างสมเหตุสมผล เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็จะมีการช่วยเหลือฝึกอบรมตามมาตรฐานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับ มาตรการที่แปดนะครับก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ที่แปดนะครับบริการ ร่างภาษามือให้นะครับ ต่อไปครับสิทธิประโยชน์ที่เก้าก็คือการลดหย่อนภาษีเงินได้ครับถ้าหากว่าท่านเป็นผู้พิการเนี่ยนะท่านจะไม่ต้องเสียภาษีนะครับก็สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ หกหมื่น บาทนะครับตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าน่าจะให้ความกระจ่างชัดกับพ่อแม่พี่น้องนะบางคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้พิการเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรตรงนี้บ้างนะครับผมอันเนี้ยบารมีคนจนจึงได้นำความรู้มาฝากทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็สำหรับข่าวดีมากในวันนี้นะพี่น้องบารมีนะก็ถือได้ว่า ดีใจไปอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับผู้พิการครับหลังจากที่มีการเรียกร้องอะไรต่างๆอย่างมากมายนะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับบารมีคนจนก็ได้ตามข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องมาตลอดตลอดมาเลยนะครับอ่ะตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะก็จะต้องขอขอบพระคุณทางท่านโฆษกด้วยนะครับผมที่ได้มีการออกมากระจายข่าวนี้ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบารมีคนจนกราบขอประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องมาณที่นี้ด้วยเถอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับพี่น้องบารมี